เอาคำโตๆเลยครับเพื่อนๆนี่
อืม นี่เพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีสองเมนูครับ มีมะระขี้นกกับทุเรียน นี่ภูใหญ่มาก เพื่อนๆว่าอันไหนน่ากินที่สุดครับ ให้เพื่อนๆทายดู ว่ากำนันจะกินอะไรครับ โหอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินอืม ลองมะระก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆแต่มันน่ากินมากมันสดมากเลย อืม เดี๋ยวลองกินดิบๆสดๆเลยครับจะมีแจ่วจิ้มนะ หวาน <laughs> หวานลองลองดู กินผักครับเพื่อสุขภาพ มีประโยชน์ครับมะระขี้นก อืมเพื่อ ทุเรียนก็หอมหอมอ่ะ แต่ตัวมะระไม่ได้ นะครับ มะระอร่อยกว่านี่ สดสดนี่เพื่อน หอมหอมกว่าทุเรียนอีก อืม กรอบมากเลยเพื่อน แซ่บเลย อืม เพื่อน เพื่อน เพื่อนอร่อยจริงๆครับ กรอบ นี่เพื่อนกรอบมากครับมะระมะระขี้นก กินผักมีประโยชน์ครับเพื่อนๆควรกินผักเยอะๆ เราจะจิ้มกับแจ่ว อืม กรอบอยู่ อืมแบบ เปลือกมันหอมมากเลย แบบสู้มันละมันละ แบบ สด สดอยู่ ว่านเป็นลมครบเป็นยาครับพี่น้องอ่านี่สดสด อืม อันนี้เพื่อนๆมาลองให้หมดเลยครับนี่เก็บมาละประมาณกิโลนึงครับเดี๋ยวจะกินให้หมดเลย อืม กรอบ แบบ นี่เพื่อนเอาลูกใหญ่เอาคำโตๆเลยครับเพื่อนนี่ ลูกใหญ่มาก นี่เอาคำโตๆเลยครับ อืม อืม นี่เพื่อน อืม เพื่อน อืมเพื่อน เพื่อน คำโตๆครับเพื่อน เพื่อน อืม อืม เพื่อนมากินทุเรียนต่อครับเพื่อน ทุเรียนน่ากิน หอม เนี่ย ผูกใหญ่มาก เนื้อแน่นมากเลย ผูกใหญ่มากเม็ดแทบไม่มีครับเพื่อน เอาเพื่อน เนี่ย เอาเพื่อนๆอันนี้คลิปกินมะระครับ กับทุเรียน แต่ว่า มะระอร่อยกว่าเพื่อนๆเกือบหมดโลเลยนะตอนนี้ สุดยอดมะระกรอบมาก ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ